นี่ออกตัวได้ ไปก่อนเลยพี่เขียวโอ้โห ดินนี้ก็140ลูกผีใหญ่นะครับ ใส่เต็มกล่องเลยครับ เบรกครับ ก็หนักเอาเรื่องครับนี่ ดูครับ ดู ทางออก โอ้โห ไปแล้วครับสีเขียวไปแล้ว คันหน้านี่204นะครับ 8E ครับ ขึ้นคันเท S3 ไปเลย ดินทรายครับดูดิครับ ควันขโมง ฝุ่นเต็ม ฝุ่นเพียบเลยครับ โอ้โห ยังอยู่ในทุ่งนาครับ สาดทิ้งแล้วครับนี่ น้องน้อย ทางนี้ โดดดีจะตาย มาตรงนี้มาลุยดินทรายกัน ข้างหน้านี่เป็นนานี่มีดินทรายครับดูดิครับ จะรอดหรือจะร่วงไม่รู้อ่ะเหยียบเข้าไปโอ้โห โอ้ย เอาอยู่ไหม โอ้ฟังเสียงเครื่องเนี่ย เกือบไม่รอด สาดเขา ขับเร็วมากเลยครับทีมงานนี้ เกียร์สามเดินสบายๆแต่ทางไม่สบายสิครับดูดิ โอ้โห ดูทางอย่างนี้ ดูแต่ละคนไป เป็นหลุมเป็นบอนี่ ต้องซื้อ กระโดดดีจะตาย มีเกียร์สามเกียร์สี่นะเนี่ย หนักด้วย ทำเที่ยวครับงานทำเที่ยว ไม่ต้องถามครับว่ากินน้ำมันหรือเปล่า แบบนี้ไม่เหลือครับเหยียบเต็มที่ นี่หลบกัน จากไมโคร2คันนะครับSY 135 1คันครับ แล้วก็104 1คันครับ104นี่บุ้งกี่ใหญ่ครับ ทางก็ใช่ว่าจะสวยโอ้แต่นี้เที่ยวนี้มี รถน้ำ มารถให้ครับ สองข้างทางนี่ยูคา กับกอไผ่ ไปอย่างเดียวเลยลูกพี่ข้างหน้านะ ถ้ามือใหม่นี่ ยากนะครับ ดูครับ ขับช้าก็ เจอคันท้ายจี้ตูดเอาได้ครับ ขับเร็วมากไปก็เนียบหักเอาได้นะครับเนี่ยนั่น จืด เจอรถน้ำข้างหน้าโอ้โหนี่ต่อคิวกัน3คันเลยไปลูกพี่ไปเลย ข้างหน้านั่น175ครับ คอมมอนเรล คันนี้ก็คันเขียวที่ 8E ครับ24น่าจะแรงสุดในทีมงานนี่นะครับ เรื่อง แต่ถ้าจะให้ คนแรงกว่ารถก็ต้องเป็นคันเหลืองครับโอ้โหนั่นแรงสมชื่อ เครื่อง20แต่คนนี้ น่าจะเกิน20นี่รถน้ำครับ115คนน้ำ115บอกแบกไม่ไหวหรอกอย่างนี้ ยอมเอาน้ำดีกว่า ไม่มียอดครับ ใส่อย่างเดียว เดี๋ยวเที่ยวไม่ได้ <laughs> แล้วก็จะเท ถนน4 เลนครับ ทำทางถนน4 เลนครับ ขึ้นถนนได้แล้วครับนี่ก็ วิ่งเต็มที่แล้วครับ เบรกด้วยวิ่งด้วย ไปแล้วคันเขียวไปแล้ว เกียร์6แล้วครับตอนนี้ ไป50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว60แล้ว โอ้โห วิ่งเร็วมาก70แล้ว มาเล่นไวขัดสวัสด เดี๋ยวผ่อนก่อนเร็วเกินรถหนักด้วย นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นที่เทนะครับเทไหลทาง4 เลนนะครับ นี่ที่อัดกองไว้ เดี๋ยวก็เกรดเดอร์รถบดก็จะ ทำการเกรดบดอัดต่อไป ถอยเข้าเทเอานะครับ ตามกันมา3คันครับ วันนี้วิ่งกันอยู่ที่ 12 คันนะครับ ข้างหน้านี่เต็มแล้วนี่ก็ถอยเท โซนหลังครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ